สวัสดีทุกคนครับ และวันนี้มาอยู่กับ Madmosz Podcast นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับหัวข้อที่มีชื่อว่าอยากรวยแต่ขี้เกียจ 3 สเต็ปออมเงินแบบง่ายๆที่ทำได้จริงนะครับ หลายๆคนก็อาจจะยังวางแผนไม่ถูกนะครับ ว่าควรเก็บเงินประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 20% หรือ 30% ไปจนถึง 50% นะครับ วันนี้ผมก็จะมีคำถามเด็ดๆมาถามคุณนะครับ เคยรู้สึกไหมว่าอยากรวยแต่พอจะเริ่มออมเงินทีไรนะครับ มักจะมีคำตอบแบบนี้นะครับ เอาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเริ่มเดือนหน้า สิ้นเดือนค่อยว่ากัน วนลูปอยู่แบบนี้จนเงินเดือนหมดก่อนสิ้นเดือนทุกที ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่เป็นไร วันนี้ผมมี3สเต็ปง่ายๆนะครับ ที่จะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นนักออมเงินที่เก็บเงินอยู่นะครับ 3สเต็ปแบบง่ายๆนะครับ ที่แม้แต่คนที่ขี้เกียจก็สามารถทำได้นะครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดว่านี่คือเคล็ดลับที่คนเคยจนอย่างผมเนี่ยเก็บเงินโดยที่ไม่ต้องรู้สึกฝืนนะครับ และเห็นผลจริงใน3เดือนนะครับ ต้องถามก่อนว่าทำไมเราถึงต้องออมเงินนะครับ เราอยากรวยไปทำไมนะครับ ก่อนจะไปถึงวิธีการนะครับ อยากให้ทุกคนลองหลับตานะครับ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ถ้ามีเงินเก็บ1ล้านบาทจะเอาไปทำอะไรนะครับ เอาไปเที่ยวรอบโลก ซื้อรถในฝัน ลาออกจากงานที่เกลียด และไปทำสิ่งที่ชอบ เอาไปดูแลพ่อแม่ คำตอบที่ได้มันไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะครับ การออมเงินไม่ใช่แค่เรื่องการเก็บเงินนะครับ แต่เป็นการลงทุนเพื่อซื้อชีวิตในแบบที่คุณอยากได้ ถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ รับรองว่าคุณสามารถเก็บเงินอยู่ และมีแรงฮึดในการไปถึงเป้าหมายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นสเต็ปแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ คือตั้งเป้าหมายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าใจเต้นและสามารถไปต่อกับมันได้นะครับ ลองเขียนเป้าหมายของคุณใส่กระดาษดูนะครับ มันเป็นเป้าหมายที่สำคัญ ฉะนั้นแปะไว้ในที่ที่คุณเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าหัวเตียงนะครับ แปะมันไว้นะครับ พอคุณเห็นว่าเฮ้ยนี่คือเป้าหมายของฉันนะครับ คุณก็จะไม่หลุดออกจากกรอบการทำงานนั่นเองครับ ต่อมาสเต็ปที่2นะครับ จะเป็นการออมก่อนใช้นะครับ อันนี้คือเป็นแบบคำแนะนำที่กูรูทางการเงินหลายๆคนใช้กัน และมันเป็นสูตรสำเร็จและคลาสสิกมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเงินหมดแน่นอนครับ กว่าจะได้ออมนี่ก็คือเงินหายไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบบเราไม่เห็นที่มาที่ไปของเงินเนี่ย เราก็จะสามารถใช้จ่ายโดยที่เราไม่เครียดนะครับ แล้วก็แบบเห็นเลยว่าเงินมีเท่านี้ใช้ได้เท่านี้นะครับ ก็คือเราหักออมไปแล้วนะครับ โอเค พอเราได้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ก็มาถึงภาคปฏิบัตินะครับ ก็เทคนิคนี้นะ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่าทำจริงๆนะทำยากอยู่นะครับ ทริคแรกนะครับ คือหักณที่จ่ายไปเลยครับ นี่คือท่าไม้ตายเลย ทันทีที่ได้เงินเดือนนะครับ ก็คือโอนเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยออกไปที่อื่นนะครับ ออกไปบัญชีหุ้น บัญชีฝากประจำอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่บัญชีนั้นนะครับ ไม่มีบัตรเครดิต หรือจะใช้แอปธนาคาร หรือไม่มีแอปธนาคารก็ได้นะครับ เพราะว่า เราจะไม่เห็นจำนวนเงินนั่นเองครับ ต้องถามก่อนว่าออมเท่าไหร่ดีนะครับ หลายๆคนก็จะมีสูตรที่แตกต่างอาจจะเป็นแบบ 20% 30% 50% นะครับ อาจจะแบ่งเงินเป็น 3 ส่วนนะครับ 50% สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าเช่าบ้าน ค่าเดินทาง ค่าอาหารนะครับ 30% สำหรับสิ่งที่คุณอยากได้นะครับ ดูหนังกินบุฟเฟ่ต์นะครับ แล้วก็ 20% สำหรับเงินออมนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ 10% ถ้า 20% มันดูเยอะเกินไปนะครับ เริ่มจาก 10% ก่อนก็ได้ ถ้าเงินเดือน 15,000 นะครับ ออมแค่ 1,500 บาทต่อเดือนนะครับ บอกเลยว่าคุณทำได้แน่นอน เทคที่ 2 ครับ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องเลือกแอปพลิเคชันที่ใช้งานยากอย่าง Excel นะครับ อาจใช้แค่ Notepad เขียนรายรับรายจ่ายก็ได้นะครับ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันทำบัญชีหรือจดในสมุดง่ายๆนะครับ ลองทำ 1 เดือนนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าที่มาที่ไปของเงินมันหายไปไหนนะครับ สำหรับบางคนก็อาจจะกินกาแฟแก้วละ 100 แบบ ทุกวันนะครับ หรือว่าค่าชาบูทุกสัปดาห์นะครับ พอเห็นตัวเลขชัดๆนะครับว่าเงินหายไปไหนนะครับ คุณจะรู้สึกว่าฉันอยากจะควบคุมมันนะครับ และนอกจากนี้นะครับ การที่คุณกินน้อยลงนะครับ ทำให้สุขภาพ ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ สเต็ปที่ 3 นะครับ คือการเพิ่ม speed นะครับ ให้เราไปถึงเป้าหมายได้มากที่สุดนะครับ นั่นก็คือการหาเงินเพิ่มนั่นเองครับ และลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นครับ พอเริ่มออมเป็นแล้วครับ ทีนี้นะครับมาเริ่มเร่ง speed ให้รวยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ คือการหารายได้เสริมนะครับ ลองมองหาช่องทางที่เหมาะกับตัวเองนะครับ ใครมีทักษะอะไร ก็เริ่มจากดู skill ของตัวเองก่อนนะครับ เราจะหาที่ที่วางงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fastwork Fiverr หรือว่า ออนไลน์ก็ได้ครับ ทาง Facebook อะไรเงี้ยครับ แบบเข้าไปตามกลุ่ม Facebook อย่างเช่น ตัดต่อวิดีโอเก่งใช่ไหม เข้าไปหากลุ่มรับตัดต่อวิดีโอ โพสต์ประกาศขายเลยครับว่าตัวเองมีฝีมือยังไงนะครับ เคยมีผลงานทำอะไรมาบ้างนะครับ แล้วพอคนเห็นนะครับ เขาก็จะเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียด แล้วก็ทำงานกับคุณนั่นเองครับ มาก็จะมีหลายสายมากนะครับ เป็นสายฝีมืออาจจะเป็นทำขนมขาย ถักไหมพรม วาดรูปนะครับ สายงานออนไลน์จะเป็นขายงาน ออนไลน์ ขายของออนไลน์นะครับ รับจ้างเขียนบทความนะครับ หรือว่าทำ Affiliate Marketing นะครับ จะเป็นแบบ TikTok ก็ได้นะครับ สายบริการนะครับ อาจจะเป็นแบบรับสอนพิเศษเด็กๆนะครับ รับงานพาร์ทไทม์นะครับ ต่อมานะครับ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับ บอกเลยว่าข้อนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ทำได้ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไปฟุ่มเฟือยกับค่าเสื้อผ้า ค่าอุปกรณ์ไอทีนะครับ ลอง challenge ตัวเองดูนะครับ ว่าเราจะใช้เสื้อผ้าที่มีอยู่นะครับ แล้วก็เสื้อผ้าอันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ไปขายมือสองนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องกินนะครับ อย่างเช่นแบบไปกินกาแฟจากร้านดังไม่กิน Starbucks อะไรเงี้ย หรือว่าเอาข้าวกล่องไปทำงานนะครับ แล้วก็จะประหยัดตังค์ได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมาอาจจะเป็นแบบยกเลิก Subscription นะครับ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ อาจจะเป็นแบบ Netflix Disney Plus หรือว่าแอปพลิเคชันรายเดือนนะครับ สมมุติว่าเราจ่าย Netflix เดือนละ 100 บาทนะครับ 12 เดือนเนี่ย เราก็จะจ่าย 1,200 บาทนะครับ ดูว่าน้อยนะครับในรายเดือนนะครับ แต่พอดูเยอะๆเนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลเหมือนกันนะครับ 1,200 บาทที่เราเสียไปใน 1 เดือนนะครับ ก็เป็นเงินที่เราสามารถเอามาเก็บเพิ่มได้นะครับ มาสรุปอีกครั้งนะครับว่า 3 สเต็ปง่ายๆมีอะไรกันบ้างนะครับ 1 ตั้งเป้าหมายนะครับ ถามตัวเองว่าอยากรวยไปทำไมนะครับ 2 ออมก่อนใช้นะครับ ตั้งหักอัตโนมัติและทำบัญชีรายจ่ายนะครับ อันดับที่3นะครับคือการเร่งสปีดในการหาเงินมาออมแล้วก็ลงทุนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือการหารายได้เสริมหรือว่าลดรายจ่ายนั่นเองครับ การออมนะครับไม่ใช่เรื่องยาก มันคือการเริ่มต้นจากก้าวเล็กที่สำคัญนะครับ และทำมันให้สม่ำเสมอ เริ่มวันนี้คุณก็รวยวันนี้ครับ และถ้าคุณผัดวันประกันพรุ่งต่อไปนะครับ เป้าหมายก็จะอยู่ห่างไกลจากคุณไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ วันนี้ผมแมดมอสต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆในการเริ่มต้นไปออกหาเงินออมเงินกันนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ